ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับในส่วนของเจ้าตัว power bank เก่านะครับที่เป็น ของ Eloop E14 นะครับที่มีปัญหา บอร์ด ชาร์จนะครับบอร์ด power bank ที่อยู่ภายในนะไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ จะแกะออกมา คือ ผมได้แกะออกมาสำรวจแล้วนะครับว่า เซลล์แบตเตอรี่ของเขาเนี่ย มันยังสามารถใช้งานได้อยู่แต่ในส่วนของบอร์ด power bank เนี่ย ได้ พังเสียหายไปแล้วนะครับซึ่งในส่วนของเซลล์นะครับ ที่อยู่ภายในเนี่ยมี2เซลล์ตอนแรกนะ กะว่าจะทำเจ้าตัว แบตเตอรี่ แพ็คนะครับที่ใช้กับ BMS ซึ่งตัวนี้เป็น BMS ในระบบ 3S นะครับ 12 โวลต์ของลิเธียมไอออนหรือลิเธียมโพลิเมอร์ซึ่งใช้งานร่วมกันได้ แต่ติดที่ตัวนี้มีแค่ 2 เซลล์นะครับนะทีนี้ก็เลย จะใช้งานในลักษณะ เดิมนะครับเดิมในที่นี้ก็คือบอร์ดของเจ้าตัว Eloop E14 เนี่ยมันพังแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่มีแหล่งจำหน่ายนะแหล่งซื้อหานะครับ ก็เลยจะเป็นการนำ บอร์ด power bank เก่านะครับที่ หลายๆท่านอาจจะมี อยู่ในครอบครองนะครับนะอาจจะแกะเก็บเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่มีพอร์ตใช้งาน2พอร์ตหรือใช้งานพอร์ตเดียวก็ตามนะครับนะการใช้งานก็จะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับในส่วนของขั้วแบตเตอรี่นะครับหากเราไม่ทราบนะครับหากเราไม่ทราบขั้วนะจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมมีเครื่องมือมาช่วยนะครับ เพราะว่าในส่วนของเจ้าบอร์ด power bank นะครับไม่ว่าจะเป็น รุ่นไหนก็ตามนะครับเขาจะมี ขั้วต่อ บวกลบที่ชัดเจนนะครับนะเพราะฉะนั้นการจ่ายไฟเข้าไปผิดพลาดเนี่ยนะครับจะสร้างความเสียหายให้กับเจ้าตัว บอร์ด power bank นะครับบอร์ด power bank นะพวกนี้นะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราอยากทราบ ขั้วของแบตเตอรี่ถ้าเกิดว่าในตอนแกะนั้นเราไม่ได้เขียนเอาไว้เหมือนที่ผมเขียนตอนนี้นะครับเราจะสามารถทราบค่าได้อย่างไรทราบขั้วได้อย่างไร นะครับนะก็ใช้ดิจิตอลโวลต์มิเตอร์ซึ่งตัวเนี้ย วัดถ้าวัดผิดขั้วนะครับเขาจะมีเครื่องหมายลบด้านหน้านะครับนะอันนี้ผมลองสมมุตินะครับวัดผิดขั้วให้ดูก็แล้วกันนะครับ แรงดัน4โวลต์ก็จริงนะครับแต่จะมีเครื่องหมายติดลบด้านหน้านะครับอันนี้คือกรณีที่เราวัดผิดขั้วนะ ทีนี้วัดถูกขั้วนะครับเขาก็จะโชว์แรงดันค่าเดิมนะครับแต่ว่าจะไม่มีเครื่องหมายลบด้านหน้าตัวเลขให้อ้างอิงนะครับ สีของสายวัดนะครับ ถ้าแดงก็เป็นบวกนะถ้าดำก็เป็นลบนะครับ นะตามนี้นะครับในครั้งที่วัดแล้วไม่ได้ขึ้นขั้วลบนะครับ เมื่อทราบขั้วแล้วก็เขียนเอาไว้ให้ชัดเจนนะครับ เวลาเราใช้งานเราจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ จะได้ไม่ผิดพลาด ต่อไปก็เป็นการใช้งานนะครับ ในส่วนของบอร์ด power bank ไม่ว่าจะเป็นบอร์ด power bank ขนาดเล็กนะครับ ที่ผมได้เคยนำเสนอไปก็สามารถนำมาใช้ร่วมกันกับเจ้าตัวเซลล์แบตเตอรี่ของ Eloop E14 ได้นะครับ เพราะอะไรทำไมถึงใช้ร่วมกันได้นะครับ ตัวนี้เป็นลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ เซลล์ของเขาเป็นลิเธียมโพลิเมอร์แรงดันเมื่อชาร์จเต็มนะก็จะอยู่ที่ 4.2 โวลต์นะ ทีนี้บอร์ดพวกนี้มันทำมารองรับ 4.1 4.2 โวลต์อยู่แล้วนะครับ เมื่อชาร์จเต็มนะสามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับ การใช้งานก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับนะหาก เรารู้ขั้วที่ชัดเจนแล้วก็สามารถ ต่อเจ้าตัว เซลล์แบตเตอรี่กับบอร์ด power bank ได้เลยนะครับจะมีอยู่ 2 บอร์ดนะครับ ผมจะต่อไอ้เจ้าตัว1พอร์ตก่อนนะครับ ซึ่ง ก็ให้เช็คดูขั้วให้ชัดเจนนะครับนี่ขั้วบวกเขียนเอาไว้ฝั่งนี้เป็นขั้วลบนะครับ สีของสายก็สื่อความหมายให้ชัดเจนนะครับ เวลาเราต่อใช้งานจะได้ ไม่ผิดพลาดนะครับ หลายๆท่านที่มีบอร์ด power bank เก่านะครับ มี power bank เก่าเนี่ยก็สามารถ แกะเก็บเอาไว้ได้นะครับ แต่ว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่เรา จำเป็นต้องมีก็คือในส่วนของหัวแรงนะครับ ในส่วนของหัวแรงส่วนจะใช้รุ่นไหนยังไงนะครับ ก็เลือกได้ตาม ทุนทรัพย์ของเรานะครับนะถ้ามีงบมากผมก็แนะนำเป็น Hakko นะครับ หรือ เดี๋ยวนะ หรือยี่ห้อกู๊ดก็ได้นะครับ นี่ต่อให้ถูกขั้วนะครับ เวลาต่อใช้งานนะครับ อย่าลืมนะครับว่า เซลล์แบตเตอรี่ที่เราต่อตัวนี้มีไฟเรียบร้อยแล้ว ต่อเข้าไปปุ๊บคือทำงานนะครับนะบางท่านอาจจะ ไม่เข้าใจในส่วนนี้อาจจะคิดว่าเอ๊ะ ยังไม่มีไฟจ่ายมาหรือเปล่านะครับ ต่อปุ๊บมีไฟจ่ายมาทันทีนะครับเดี๋ยวผมหาอุปกรณ์มา test มาทดสอบก่อนนะ ในที่นี้จะขอใช้นะครับ power bank อีกตัวหนึ่งนะครับ มาชาร์จนะมาดึงไฟจากเจ้าตัว Eloop แบตเตอรี่ Eloop E14 เก่านะครับ แต่ว่าตอนนี้ เราจะใช้ เจ้าตัว บอร์ด power bank นะครับที่ได้จากอีก ตัวอื่นนะครับที่สามารถนำมาใช้ชาร์จได้นะครับ ก็จะไปดูในส่วนของการชาร์จนะครับนะ ตอนนี้ก็เริ่มชาร์จแล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นหากท่านไหนมี Eloop E14 เก่านะครับที่ บอร์ดพังนะครับ นะเราอาจจะไปแกะเอาไส้ ของ power bank นะครับตัวอื่นๆมาทดสอบทดลองใช้งานดูได้นะครับในการใช้งาน นะ ก็จะเป็นการ ประหยัดนะครับไปได้ในส่วนหนึ่งหากท่านไหน มีอุปกรณ์ในลักษณะแบบนี้อยู่ซึ่งผมคิดว่านะครับในการใช้งานในปัจจุบันนี้นี่ มันมีของพวกนี้เป็นขยะอยู่มากนะครับนั่นคือวัตถุประสงค์ที่จะใช้งานนะครับว่าทำไม ถึงนำเซลล์แบตเตอรี่พวกนี้มาใช้งานต่อนะหากเราทิ้งไปนะครับของพวกนี้มันยังคงใช้งานได้ในระดับหนึ่งอยู่ นะครับก็จะเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งการเผาทำลายนะครับก็ถือว่ามีอันตรายนะครับเพราะว่าเซลล์แบตเตอรี่เขายังไม่เสื่อมยังมีไฟอยู่นะครับซึ่งพวกนี้มันเผาทำลายไม่ได้เกิดการระเบิดได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาทิ้งนะครับนะก็ควรแยก ออกต่างหากนะครับอาจจะใช้วิธีฝังกบก็ได้แต่อาจจะฝังลึกนิดนึงนะครับโดยส่วนตัวแล้วผมใช้วิธีการฝังกบนะครับแต่ ฝังกบในที่นี้ก็ลึกประมาณในระดับเป็นเมตรนะครับนะเพราะเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายนะครับนะแต่ถ้าหากท่านไหนจะนำไปทิ้งนะครับ โดยวิธีการเผาเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่พวกนี้เซลล์แบตเตอรี่พวกนี้มันสามารถระเบิดได้ควรจะแยกทิ้งต่างหากนะครับ ทีนี้นะครับในการใช้งานนะในส่วนของการชาร์จนะครับการชาร์จกลับนะใน บอร์ด power bank DIY หรือบอร์ด power bank โดยทั่วไปก็จะมีพอร์ตในการชาร์จกลับในส่วนที่เป็นพอร์ต micro USB ในส่วนนี้นะครับนะเราก็จะใช้วิธีการ เสียบชาร์จกลับนะครับด้วย อะแดปเตอร์หัวชาร์จธรรมดานะครับ ที่อาจจะเป็น อะแดปเตอร์ในลักษณะ แบบนี้นะครับ5โวลต์ นะ5โวลต์3แอมป์หรือกี่แอมป์ก็ได้โดยส่วนใหญ่พวกนี้บอร์ดถ้าเป็น บอร์ดในลักษณะที่มีพอร์ตเดียวในลักษณะแบบนี้นะครับโดยทั่วไปก็กระแสชาร์จก็จะอยู่ที่1แอมป์นะครับแต่หากเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมานะครับมี2พอร์ตในลักษณะแบบนี้กระแสชาร์จก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาเป็น2แอมป์ หรือ 1.5 แอมป์นะครับในส่วนนี้เราสามารถเช็คได้นะครับว่า บอร์ดที่เรานำมาเนี่ย นะเป็นกี่แอมป์นะครับซึ่งเราจะอาศัยหลักการว่าเราไปอ่านที่ nameplate นะครับของเจ้าตัว power bank ซึ่งแต่ละตัวจะมีระบุเอาไว้ว่าแรงดัน input 5 โวลต์นะกระแสเท่าไหร่ นะครับ นะในส่วนของ คุณสมบัติของบอร์ดนะครับว่า บอร์ดนี้นะครับสามารถรองรับกระแสชาร์จได้สูงสุดเท่าไหร่นะส่วนการชาร์จกลับนะครับ การชาร์จกลับนะสมมุติว่าบอร์ดนี้ต้องการ 5 โวลต์ 2 แอมป์แต่ว่าเรามีอะแดปเตอร์ 5 โวลต์ 3 แอมป์ในลักษณะแบบนี้นะครับถามว่าสามารถใช้งานได้ไหมนะสามารถใช้งานได้นะครับเพราะว่าบอร์ด power bank เขาจะดึงไปเท่าที่วงจรระบุมานะครับก็คือในส่วนของเช่นตัวนี้ระบุ 5 โวลต์ 2 แอมป์มันก็จะดึงไปสูงสุดที่ 2 แอมป์เท่านั้น ซึ่ง ถามว่าบอร์ดนี้จะดึงกระแสชาร์จที่ 2 แอมป์ตลอดไหมนะครับก็ไม่ได้ดึงที่ 2 แอมป์ตลอดนะครับพอ แรงดันของแบตเตอรี่เซลล์แบตเตอรี่พวกนี้มันใกล้จะเต็มนะครับแรงดัน กระแสนะครับกระแสในการชาร์จเนี่ยก็จะ ค่อยๆลดลงนะครับจนเป็นศูนย์ในที่สุดนั่นก็คือจะสิ้นสุด กระบวนการในการชาร์จนะครับ สำหรับการชาร์จเดี๋ยวผมต่อสายให้ดูก่อนนะครับ เมื่อเราเสียบสายที่ต้นทางเสร็จนะครับก็ทำการเสียบชาร์จปกติธรรมดาทั่วไป นะครับไฟชาร์จก็จะปรากฏขึ้นนะครับที่เห็นสีแดงๆตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ ส่วนการต่อ บอร์ดที่มี2พอร์ตนะครับเดี๋ยวผมขอถอดตัวนี้ออกก่อนนะ อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ เซลล์แบตเตอรี่ของเราเนี่ย มี แรงดันไฟจ่ายมาแล้วนะครับพร้อมทำงานนะครับ ในส่วนของลืมไปเลยว่า ผมถอดปลั๊ก หัวแรงออกนะตอนนี้ ก็ นิดนึงนะครับในส่วนของถ้าเกิดว่า เกิดกรณีเหมือนที่ผม จะใช้หัวแรงเหมือนเมื่อกี้ นะ ลืมเสียบปลั๊กนะครับเราจะใช้งานเร่งด่วนจะข้ามไปที่130 วัตต์นะครับที่โชว์ตรงนี้ก็แค่กดปุ่มนี้นะครับค้างเอาไว้ นะ บางท่านนะครับก็ใช้ในลักษณะมือเข้าไปอังความร้อนในลักษณะแบบนี้นะครับ นะแต่ถ้าจะให้ง่ายและชัวร์นะครับว่าหัวแรงพร้อมทำงานไหมเรามีตะกั่วในลักษณะแบบนี้เราก็ป้อนเข้าไปที่เจ้าปลายหัวแรงนะครับถ้าตะกั่วหลอมละลายในลักษณะแบบนี้ ก็ พร้อมใช้งานแล้วนะครับนะมีวิธีการตรวจเช็คง่ายๆนะครับนี่ มันก็จะร้อนเร็วนิดนึงนะครับหากเป็น รุ่นที่มีปุ่มปรับในลักษณะแบบนี้แล้วก็ถ้าเป็นยี่ห้อเป็นแบรนด์เนมหน่อยนะครับ การใช้งานก็จะ ใช้งานได้รวดเร็วทันใจนะครับ โอเค1บอร์ดนะครับถอดออกไปก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับลักษณะการต่อนะดูขั้วให้ชัดเจนแล้วก็สามารถ ทำการต่อได้เลยนะครับ โดยทั่วไปนะครับหากสายไฟพวกนี้นะครับหากไม่มีการเคลือบตะกั่วหรือมีตะกั่วน้อยเกินไปก็ให้ทำการเคลือบตะกั่วที่ปลายสายก่อนนะครับนะก็เป็นเทคนิควิธีการหนึ่งที่หลายๆท่านใช้งานกันนะครับนะ เมื่อเราเคลือบ นะตะกั่วที่ปลายแล้วก็ต่อเข้าไปได้เลยหลักการนะครับ นะที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือเรื่องของขั้วนะครับก่อนที่จะบัดกรีเช็คเรื่องของขั้วดีๆนะมี2ขั้วแต่ถ้าสลับกันก็เกิดปัญหาเกิดอันตรายต่อการปฏิบัติงานได้ต่อการใช้งานได้นะครับ ก็ต่อในลักษณะแบบนี้เข้าไปนะครับ เขาก็จะโชว์นะครับในส่วนของระดับแรงดันนะจะมีอยู่ทั้งหมด 4 เม็ดนะครับ LED 4 หลอดนะตอนนี้ติด 3 หลอดนะครับเพราะ มีการใช้งานไปแล้วในส่วนหนึ่งนะครับและก็แรงดันนะครับนะที่วัดตอนแรกเลยก็คืออยู่ที่ 4 โวลต์นะครับถ้าเต็มก็คือ 4.1 4.2 โวลต์นะครับในที่นี้นะผมก็จะต่อออกไปใช้งานนะครับจะต่อไปใช้งานนะก็คือชาร์จเจ้าตัว power bank อีกตัวหนึ่งนั่นเอง นะครับ ตอนนี้ก็ power bank นะครับตัวนี้ก็เริ่มทำการชาร์จแล้วนะครับ จากที่เห็นไฟกระพริบตรงนี้ นะครับเนี่ยการใช้งานนะครับก็จะไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรนะเพียงแต่ว่าเราได้บอร์ดมานะเราต้องเอามาตรวจสอบตรวจเช็คก่อนนะครับว่าบอร์ดมันพร้อมใช้งานไหมนะครับนะในส่วนของการแปลงไฟนะครับจากไฟ ตั้งแต่ 3 โวลต์นะครับจนไปถึง 4.2 โวลต์เนี่ยนะครับมาผ่านบอร์ดนะครับได้ไฟเท่าไหร่อะไรยังไงนะอาจจะใช้วิธีการถ้าหากไม่มีอุปกรณ์ในการทดสอบเบื้องต้นเราก็สามารถใช้เจ้าตัวดิจิตอลโวลต์มิเตอร์นะครับพวกนี้นะสามารถเช็คแรงดันได้นะครับนะว่ามีแรงดันออกมากี่โวลต์นะครับ ในส่วนนี้หากท่านไหนนะครับไม่มีในส่วนของ อุปกรณ์ในการทดสอบแต่ว่ามีเจ้าตัวโวลต์มิเตอร์นะผมก็จะขอ วัด เทียบให้ดูก็แล้วกันนะครับว่า ถ้าจะวัดที่จุดไหนนะครับถ้าจะวัดที่จุดไหนนะครับ จุดที่จะทำการวัดนะครับ ในส่วนนี้ตอนนี้มีไฟจ่ายออกมาแล้วนะครับก็คือตรงพอร์ต USB นะครับตรงพอร์ต USB จะมีขาต่อใช้งานนะครับนะตรงกลางที่เห็นตอนนี้จะมีทั้งหมด1 2 3 4 มี 4 พิน 4 ขานะครับเราจะวัดขาขอบทั้งสองฝั่งนะครับขาขอบทั้งสองฝั่งนะครับแนะนำว่าเป็นการ วัดด้วยดิจิตอลโวลต์มิเตอร์นะครับจะสะดวกและเหมาะนะเพราะว่าดิจิตอลโวลต์มิเตอร์เนี่ย มันไม่โฟกัสนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ วิธีการวัดนะครับ ก่อนอื่นก็ตั้งย่านวัดก่อนนะครับตั้งย่านวัดให้ถูกนะวัดแรงดันไฟตรงตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะ เดี๋ยวผมทำมุมมองให้เห็นก็แล้วกันนะครับ ในการใช้งานนะครับ ในการใช้งานในการวัดนะครับไม่ใช่การใช้งาน ก็วัดที่ขาขอบของทั้งสองฝั่งนะครับเนื่องจากว่าดิจิตอลโวลต์มิเตอร์เนี่ยนะถ้าเราวัดผิดขั้วเขาจะสลับเขาจะขึ้นเครื่องหมายลบให้เฉยๆแต่ว่าตัว โวลต์มิเตอร์หรือมัลติมิเตอร์ตัวนี้มันไม่ได้พัง แต่ถ้าหากเป็นมัลติมิเตอร์แบบเข็มนะครับ ถ้าไม่มีย่านวัดนันนะครับนะเราจำเป็นจะต้อง เช็คให้ชัวร์ว่าขั้วไหนไฟบวกขั้วไหนไฟลบซึ่งข้อมูลเหล่านี้เราสามารถ search หาใน Google ได้นะครับแล้วก็ไปดูรูปว่าเอ๊ะฝั่งไหนนะครับเป็นไฟบวก5โวลต์ไฟฝั่งไหนนะครับเป็นไฟลบ5โวลต์นะครับนะ ในที่นี้ผมก็จะวัดให้ดูนะครับ นะขอกด จ่ายก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ แสงถ้าแสงจ้า แสบตามากนะครับ ตรงนี้นะครับ 5.16 โวลต์นะครับ 5.15 โวลต์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการตรวจเช็คตรวจสอบนะครับบอร์ดว่า สามารถตอนนี้คือสามารถจ่ายไฟได้นะครับนะ ทีนี้ก็จะเป็นการ ทดสอบชาร์จกลับนะครับของเจ้าตัวบอร์ดบอร์ดที่มี2พอร์ตนะครับ เพราะว่าเราจะใช้งานอย่างเดียวไม่ได้นะครับเราก็จะต้องมีการชาร์จกลับด้วยนะครับนะเมื่อ เราใช้พลังงานจากเซลล์แบตเตอรี่นะครับ ที่มีของเดิมอยู่หมดลงนะครับ ขอเสียบชาร์จดูก่อนนะครับ ปกติแล้วจะกระพริบนะครับถ้าชาร์จได้นะ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมขอใช้เจ้าตัวแคมมิเตอร์จับดูก่อนนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ากลับมาอีกรอบติดแล้วนะครับ หลอดไฟตรงนี้นะครับติดกระพริบเราก็มาวัดดูนะครับว่า กระแสชาร์จตอนนี้กี่แอมป์นะครับ ก็ทำการ รีเซ็ตก่อนนะครับ วัดดูนะครับ เซชาร์จตอนนี้อยู่ที่ แต่รู้สึกว่าน้อยๆนะครับนะ 0.07 นะครับ 0.05 08 07 มิลลิแอมนะครับหรือเท่ากับ 90 มิลลิแอมนะ แต่อาจจะเนื่องมาจากนะครับนะในส่วนของแรงดันนะครับนะเพราะเซลล์แบตเตอรี่ นะใกล้เต็ม นะ ขอวัดดูแรงดันก่อนนะครับว่าเป็นไปตามที่คาดการณ์ไหม แรงดันของเจ้าตัว เซลล์แบตเตอรี่นะครับตอนนี้อยู่ที่ 4 โวลต์นะครับ กระแสชาร์จอยู่ที่ 0.07 นะ 0.08 มิลลิแอมนะครับ อันนี้เป็นแอมนะครับอันนี้เป็นแอมถ้าเป็นมิลลิแอมก็อยู่ที่ 80 มิลลิแอมนะครับ 70-80 มิลลิแอมในตอนนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองใช้อีกบอร์ดหนึ่งดูแต่ผมว่ากระแสชาร์จรู้สึกว่า มันจะเบาๆนิดนึงนะครับไม่ค่อยแรงนะ เดี๋ยวขอใช้อีกบอร์ดหนึ่งชาร์จดูนะครับ เกี่ยวกับบอร์ดไหม แต่ถามว่าแรงดัน เผลออีกแล้ว นะครับ พอดีวันนี้ ปลั๊กที่เคยใช้งานนะครับไปอยู่อีกที่หนึ่ง กดเร่งเอาก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็กดปิดหลอดไฟก่อนนะครับถ้ามันสว่างจ้าเกินไปนะ กด double 2ครั้งนะครับ แต่ว่าแต่ละบอร์ดนะครับก็จะมี ลักษณะนะครับในการกดสั่งงานที่แตกต่างกันออกไปนะ แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็ลอง ทำลองหาดูนะครับวิธีการเพราะว่า จะถามว่าแต่ละบอร์ดทำงานเหมือนกันไหมนะลักษณะการสั่งงานก็ไม่ได้เหมือนกัน 100% นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ บอร์ดนะบอร์ด ที่เป็น1 port ดูนะครับว่าเมื่อกี้นะครับไม่ได้วัดดูในส่วนของ กระแสนะครับกระแสในการชาร์จเหมือนเดิมนะครับจะต่อบอร์ดเข้าไปก็ ดูขั้วนะครับดูขั้วต่อให้ถูกขั้วนะครับ หากต่อผิดก็ บอร์ดได้รับความเสียหายนะครับพังเสียหายได้ อีกส่วนหนึ่งนะครับสำหรับท่านไหนที่ทำบนโต๊ะทดลองนะครับนะที่มีพื้นเป็นโลหะนะครับในส่วนของ วงจรนะครับเขาก็จะเป็นลักษณะเปลือยในลักษณะแบบนี้ถ้าวางกับ พื้นที่เป็นโลหะนะครับนะหรืออุปกรณ์พวกไขควงพวกคีมอะไรพวกนี้ระวังนิดนึงนะครับ หากไม่มั่นใจก็อาจจะใช้ ในส่วนของเทปกาวเนี่ยช่วยได้นะครับช่วยได้นะ เดี๋ยวผมจะลองต่อชาร์จดูนะครับ แต่ว่าขอเสียบ อะแดปเตอร์ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ไฟสีแดงขึ้นนะครับ ลองใช้เจ้าตัว แคมมิเตอร์นะครับจับกระแสชาร์จดู แป๊บหนึ่งนะ รู้สึกว่ากระแสชาร์จจะวิ่งน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับอะไร ลองสายชาร์จอีกตัวหนึ่งดูนะครับ กระแสชาร์จมาแล้วนะครับ น่าจะเกี่ยวกับสายชาร์จด้วยนะครับ น่าจะเกี่ยวกับสายชาร์จ คือไฟติดก็จริงแต่ว่า กระแสแทบจะ ไม่วิ่งตอนนี้700 มิลลิแอมเลยนะครับ ปกติได้แค่70 60-70 มิลลิแอมนะ ยังไงเดี๋ยวผมจะใช้อีก บอร์ดหนึ่งนะครับดู โอเคนะครับ ลืมอีกแล้ว ถอดปลั๊กหัวเลี้ยงนะครับ ก็ ถ้าในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ให้ทำการ กดนะครับ เพื่อทำการเร่งนะครับ มาดูกันนะครับว่า <coughs> เกี่ยวกับ สายชาร์จนะครับเมื่อกี้หรือเปล่า เหมือนเดิมนะครับ การต่อก็ดูขั้วเป็นหลักนะครับ ต่อขั้วให้ถูกต้อง เพราะว่าถ้าต่อผิดนะก็จะได้รับความเสียหายในส่วนของ บอร์ดนะครับ แล้วก็อาจเกิดอันตรายต่อ ตัวผู้ปฏิบัติงานเองด้วยนะครับ ก็จะเสียบอะแดปเตอร์ใหม่อีกครั้งนะครับ โอเค มาแล้วนะครับก็วัดดูนะครับในส่วนของ กระแสชาร์จนะครับ น่าจะเกี่ยวกับสายชาร์จเลยนะครับนะเพราะว่าบอร์ดเดิมต่อลักษณะแบบเดิมนะครับตอนนี้มาอยู่ที่ 1.7 แอมป์ นะซึ่งบอร์ดนี้น่าจะเป็นบอร์ดที่มีกระแสชาร์จนะครับอยู่ที่ 2 แอมป์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่ มีเซลล์แบตเตอรี่ของ Eloop E14 นะครับที่ใช้งานได้ นะแต่ว่าบอร์ดของเขาพังนะครับก็อาจจะใช้ลักษณะวิธีการนี้นะครับไปช่วยลด ต้นทุนลดราคานะครับในการใช้งานของที่เรามีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับ